Bounds.
เอาละนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth อีกแล้วเช่นเคยนะครับสำหรับ EP นี้เราจะทำการบุกสถานีตำรวจกันนะครับคือผมได้บัตรม่วงมาแล้วนะครับบัตรม่วงคือจะเอาไป เปิดกล่องดูว่าบัตรม่วงมันจะให้อะไรนะครับผมนะมีบัตรม่วงบัตรฟ้าไม่รู้นะว่า มันจะใช้กี่ใบในการเปิดไม่รู้เดี๋ยวผมจะลองไปดูก่อนละกันโดยคือผมจะไม่ได้เล่นเวฟนะสำหรับผู้เล่นเก่ารอบนี้มันจะมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะเหมือน wave ซอมบี้นะครับผมให้กดเคลียร์กันคือมันจะมีทั้งหมด99เลเวลนะครับผมนะแต่ก็คือของผมยังไม่พอที่จะเคลียร์ wave ได้ถึง99เลเวลผมก็เลยจะไปเคลียร์ สถานีตำรวจนะครับรอบๆก่อน ส่วนคลิปที่เคลียร์ wave ซอมบี้ผมจะทำแยกอีกคลิปนึงนะครับรอของผมพอก่อนนะครับนะส่วน EP นี้จะไปบุกสถานีตำรวจคร่าวๆโดยอาวุธที่เอาไปก็คือท่อโลหะนะครับผมนะที่อัปเกรดเรียบร้อยแล้ว3อันแล้วก็ตะบองใบเลื่อยที่อัปเกรดเรียบร้อย1อันแล้วครับผมแล้วก็ปืน1กระบอกพอแค่นี้ก็น่าจะพอนะครับแล้วก็ชุดอีก1ชุดแล้วก็ยา20อาหาร20นะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะแล้วเราจะมาดูว่าบัตรม่วงมันให้อะไรแล้วก็บัตรฟ้าให้อะไรนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย แล้วก็นี่จะเป็น โมเดลรถใหม่นะครับที่ได้จากการเอาตัวอย่างไปประหลาดไปแลกนะครับไอ้หลอดสีฟ้านะครับไปแลกในอีเวนต์บาร์จุดสุดท้ายนะก็ได้คันนี้มา โดยการใช้ สี ฟ้า20กระป๋องสีดำ20กระป๋องแล้วก็สีแดงนะครับน่าจะเป็นสีแดงหรือเปล่าสีแดง20กระป๋องนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย โอเคเอาละนะครับท่านผู้ชมเราก็มาถึงสถานีตำรวจกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมเตรียมอาวุธไว้ก่อนเลยนะครับนะ จะประมาณนี้เดี๋ยวเขาเก็บ บัตรตำรวจไว้ท้ายรถก่อนท้ายรถผมเอาปืนมาด้วยสำรองไว้นะครับสำรองไว้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเลย โอเคนะครับผมนะสำหรับสถานีตำรวจเข้ามาก็จะเจอตู้นี้ก่อน ในดูซิมีอาหารอะไรบ้างมีอาหารกระป๋องหนึ่งกระป๋องแล้วก็น็อตครับแล้วเราจะเจอนักจู่โจมตรงนี้ไว้เอาบัตรมาแลกนะครับบัตรสีน้ำตาลจะแลกเป็นบัตรเขียวนะครับบัตรสีน้ำตาล10ใบได้บัตรเขียว1ใบบัตรเขียว10ใบบัตรน้ำเงิน1ใบนะครับบัตรน้ำเงิน10ใบบัตรม่วง1ใบนะครับจะประมาณนี้ แต่เราได้บัตรม่วงมาโชคดีมากเลยเรากิจกรรมนะครับมันแจกนะครับผมนะสำหรับมันแจก เป็นกิจกรรมโอเคมาเดี๋ยวเราเข้ามา นี่นะครับของเราจะเอามาแลกตรงนี้ส่วนตรงนี้ของผมเหลือไอ้พวกเนี้ย ยังไม่ได้อันเนี้ย ไอ้แท่งอันเนี้ยผมยังไม่ได้เลยนะครับนะแต่ว่าไอ้พวกนี้ได้หมดละ จะมาดูตรงนี้ ตรงนี้อ๋อโอเคใช้บัตรตำรวจนะครับนะใช้บัตรตำรวจ วางได้5บัตรมาเดี๋ยวเราไปเคลียร์กันก่อนเลยนะครับนะ มาตรงนี้อาจจะเจอพวกนี้มันจะ อ้าวโดนตีทีเดียวพังยังพูดไม่จบเลยพวกนี้มันจะการมองเห็นกว้างมากนะครับนะการมองเห็นกว้างมาก stealth ยากนะครับนะ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งไหนก่อนดี มีลูกมาได้ตัวนึง เก็บกันเลย นะครับ ส่วนตรงนี้จะมีอีกตัวนะมันการมองเห็นมันกว้างมากเลย โอเค ได้บัตรตำรวจ ข้างในจะมีหนึ่งตัวนะครับผมนะข้างในจะมีหนึ่งตัวตัวใหญ่เปิดปุ๊บมันนั่งไม่ทันนะครับผม มันจะตีเด้งเลือดด้วยตัวนี้ ตัวนี้ตีฮิวนะครับผมแนะนำให้ใช้ ปืนนะครับ ถ้าเป็นตัวตีเด้งเลือดแนะนำให้ใช้ปืนถ้าไปยืนบวกกับมันเราจะเสียเวลานะครับเสียอาหารเสียเวลาเสีย ชุดด้วย โอเคเดี๋ยวมาเปิดกล่องนี้ก่อนเลยดูดิว่ากล่องนี้ให้อะไร โอเคได้รองเท้าโชคดีนะครับผมได้รองเท้า ชุดสวัสดนะครับรองเท้าชุดสวัสด เดี๋ยวเรายังไม่เก็บของนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่เคลียร์ก่อนเป็นจุดๆไป ตรงนี้ ปล่อยไปก่อนดีกว่า เอาพวกนี้ก่อน เก็บล็อกเนาะเก็บไอ้ตามทางเดินก่อนนะครับนะ ตีแรงนะครับพวกนี้จะตีแรงได้บัตรตำรวจเยอะมาก นะเราเข้ามาดูข้างในโอเคข้างในจะมี เจออะไรอีกแล้วเห็นไหมมันเห็นเรา การมองเห็นพวกนี้มันกว้างมากนะครับผมนะไม่น่าเปิดประตูทิ้งไว้เลย โอเคเดี๋ยวปล่อยให้มันตีเบาแต่มันตีเบานะไอตัวที่เด้งเลือดเนี่ยมันจะตีค่อนข้างมาเอาวิ่งชนเก้าอี้ เดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็น มีมาหนึ่งตัว ก็จะตายเอาตีเด้งเลือด โอเค ส่วนตัวนี้ใช้เลื่อยทุบเลยนะครับ โอเคตัวนี้จะอึดนะครับผมตัวนี้จะอึดค่อนข้างจะอึดเลย พวกที่ใส่ชุดเกราะนี่จะอึดมากไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ ส่วนข้างในนี้ บวกเลยครับผม ซอมบี้เจ้าหน้าที่ โอเค นี่ตีเข้าทีที่12อันนี้มีชุดเกราะเดี๋ยวเราตีตัวที่มันตายง่ายก่อนนะครับผมจะได้ เก็บง่ายเพราะว่าเยอะ ถ้ามันอยู่กันเยอะเราก็โดน damage หนักตีตายเป็นตัวๆไปนะครับนะ ได้กุญแจด้วยได้กุญแจ2อันสุดยอดเลย ในนี้ มันเจอนะครับ โอเคตัวนี้อึดซอมบี้เจ้าหน้าที่ตัวนี้ใส่ชุดเกราะนี่ไอ้พวกที่ใส่ชุดเกราะแบบนี้จะอึด ปกติ พ่อผมเนี่ยจะตีเข้าทีละ30นี่ตีเหลือ12ไม่หายไป 60% เลย ไม่หายไปเกือบ 60% นะไม่ใช่เกือบดีมากกว่านั้นอีก ตัวนี้เหมือนเราจะย่องมาฟันข้างหลังได้นะครับทีนึง เอาเลย นี่โอเคเข้า68ไอตัวนี้ระเบิดนะครับระวังระเบิดดีๆโดนทีเดียวอาจจะตายได้เลยนะไม่รู้เหมือนกันนะผมว่า ไม่รู้ว่ามันโดนทีเดียวตายหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคหิวน้ำเดี๋ยวกินน้ำก่อน เดี๋ยว โอเคเก็บของโอเคนี่เป็นของ สมรกิจก๊อก <laughs> มาส่วนฝั่งนี้เราไล่เก็บของกันก่อนเลย โอเค ตัวนี้ แม่รู้สึกว่า จะย่องมาฟาดฟันข้างหลังไม่ค่อยได้นะครับมันเห็นก่อนตลอดเลย ตาดีมากตัวนี้ได้ทีนึง ตัวหิวเก่งนะโอเคเดี๋ยวเอา อันนี้ตีไปเลย เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวตัวนี้ นี่เรียบร้อยนะครับผมนะค่อนข้างอึด นี่ข้างในเป็นตัวอะไรนี่ อ๋อไอตัวนี้ ยกโล่กัน ถ้าเวลามันยกโล่กันเราตีไม่เข้านะครับนี่เห็นไหมยกโล่กันแล้วเราตีไม่เข้าเลย โอ้โหชุดจะพังเอา เดี๋ยวรอมันว่าไอเอาโล่ลงก่อนนะครับ ใช้ปืนดีกว่า เข้าทีละ5อึดเหมือนกันนะครับนี่ ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาต่อกันนะครับเมื่อกี้ไปทำธุระมาแป๊บหนึ่งออกไปข้างนอกมานะครับ เดี๋ยวดูแป๊บ มาเก็บของอันนี้นาฬิกาแล้วก็สปริง ในโทรศัพท์แล้วก็ทรานซิสเตอร์ เรียกทรานซิสเตอร์หรือเปล่าวะ ฟานซิสเตอร์โอเคถูกต้องนะก็ฝั่งนี้จะเคลียร์หมดแล้วเอ้ยเดี๋ยวยังไม่เปิด กล่องในห้องนี้เลย เดี๋ยวซิในห้องนี้จะให้ของดีหรือเปล่า โอ้ให้ของดีนะครับนี่ โอเคได้บันทึกแล้วก็ได้คูปองได้อะไรด้วย อีกกล่องนึง นี่ค่อนข้างจะให้ของดีพอสมควรนะครับ นี่เหมือนชุดจะพังหรือเปล่า ในนี้มีอะไรเอ่ยในนี้เป็นห้องน้ำธรรมดาไม่มีอะไร ของฝั่งนี้ก็จะเก็บหมดแล้ว น่าจะเก็บหมดแล้วนะ โอเค ล็อกเกอร์นี้ไม่มีล็อกเกอร์นี้ไม่มี ล็อกเกอร์นี้ไม่มีพวกตำรวจนะครับมันจะอึดแต่พวกนักโทษมันจะตีแรงนะไอ้พวกชุดส้มๆนะค่อนข้างจะตีแรง ในห้องนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน งั้นฝั่งนี้จะเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปฝั่งต่อไปกันเลย อันนี้อะไรห้องน้ำห้องน้ำมีอะไรหรือเปล่าไม่มีอะไรเหมือนกันไม่มีอะไรในกอไผ่ ไหนดูห้องน้ำฝั่งนี้สิ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรเช่นกันนะถ้าจู่โจมมันยืนอยู่ตรงนี้ซอมบี้ไม่มาตีมันนะ มันก็เกมเนาะก็ว่าไป โอเคเดี๋ยวเก็บไอ้นี่เลยดีกว่าไอ้ผ้ากับไอ้นี่จะไม่เอานะครับแล้วก็สายไฟไม่เอาขวดน้ำก็ไม่เอา เพราะว่ามีเยอะแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราเปิด โอเคมันวิ่งออกมาแล้ว เดี๋ยวเอาตัวเล็กก่อนตัวใหญ่ตีแรงตีแรงมาก ตีเข้า12โอ้คำรามด้วยอย่าไปอยู่ในวงคำรามนะครับเดี๋ยวมันสตันเอา โอเค เพิ่มมูลค่าสินค้า ในนี้เราจะได้สักตัวไหมนี่ โอ้โหมันยืนแบบบล็อก body block ให้เพื่อนไม่ได้สักตัวเลยเดี๋ยววิ่งออกอะมาข้างนอกดีกว่า แหม ไม่มีจุดอับสายตาเลย มันตีแรงนะครับพวกนี้พังพังพังอาวุธพังแล้ว โอเคไม่มีจุดอับสายตานะครับเข้าไปฟันข้างหลังไม่ได้เลยเมื่อกี้เสียดายมาก โอ้ยอีกทีนึงโอเคนะสำหรับนักโทษมันตีแรงนะครับพวกนี้ให้ระวังดีๆแล้วเจอ ไอ้นี่หนึ่งตัวเดี๋ยวขอเข้าข้างหลังดีกว่าตัวนี้ขอเข้าข้างหลังนะครับ นี่ หน่วยปราบปรามจลาจล มีโล่ด้วยตีไม่เข้าเลยตีเข้า12ฮัลโหลมันตีเราเข้า10เอ้ยโดนแท็กโดนแท็ก โดนอัดโอเค เดี๋ยว ยา ใช้ไปเลยนะครับ มาส่วนในห้องขังฝั่งนี้ก็จะหมดแล้วเหลือฝั่งนี้ ไม่ได้นะครับว่าจะตีพวกนี้มันตาดีมากเลย การมองเห็นค่อนข้างกว้างนะครับพวกนี้ แล้วก็มี ตัวใหญ่หนึ่งตัวเดี๋ยวตัวใหญ่ผมจะขอเอาปืนยิงเลยนะครับ โอเคสำหรับตัวใหญ่นะไม่ยากเกินไปและสำหรับกุญแจเราได้มา2ดอกนะครับเดี๋ยวจะเลือกว่าจะเปิดห้องไหนเดี๋ยวผมขอ เข้ามา ค้นตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะไม่เปิดห้องนี้นะ ตรงนี้ต้องมีทักษะนักย่องเบาเลเวล3เราถึงจะเข้ามาได้ โอเคเปิดเข้ามาเลย ดูซิว่าจะให้ของดีหรือเปล่า ได้ สมุดของผู้รอดชีวิตแล้วก็ได้ ยา ไอ้ตัวนี้บางครั้งมันจะลุกขึ้นมาให้ระวังดีๆนะครับนี่แบบเราเดินออกมาแล้วมันก็ลุกขึ้นมาเองบางครั้งมันก็ลุกบางครั้งก็ไม่ลุก เราก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน เปิดห้องไหนดี ผมขี้เกียจสู้ไอ้ตัวข้างในเดี๋ยวเปิดห้องไม่มีนักโทษดีกว่าเอาห้องนี้ และห้องข้างๆกันเลยโอเคสำหรับกุญแจ2ดอกมาเรามาค้นกัน โอ้ ได้เสื้อกล้าม เฮ้ยอันนี้ของแปลกอ่ะไม่เคยได้อ่ะ แล้วก็ได้ท่อหนึ่งแล้วก็ได้ เหล็กก้าเอ้ยอันนี้คุ้มนะอันนี้คุ้มแล้วก็ได้กุญแจ อันไหนที่ผมไม่เก็บก็คือมีเยอะแล้วนะครับผมนะเสื้อกล้าม โอ้ ลดกรอบไปเยอะโอเคแล้วก็ได้แครอทกับน็อต ส่วนที่ผมพูดถึง wave ตอนต้นคลิปนะครับก็จะเป็น wave พวกนี้ wave พวกนี้คือเราจะเล่นแต่ละเลเวล เล่นแต่ละเลเวลนะครับนะแล้วก็จะมีซอมบี้มา ก็คือไอผมไหนทิ้งก่อนคือผมของผมยังไม่เยอะพอที่จะสามารถจัดการได้ถึง 99 เลเวลนะครับผม ก็เลยเดี๋ยวจะทำคลิปแยกตอนที่ของมันพอนะของมันพอผมจะมาทำคลิปแยกให้ดูก่อนเดี๋ยวผมจะกดให้ดูสักเลเวลนึงนะเดี๋ยวเริ่มต้นเลย โอเคนี่จะมีพวกซอมบี้ออกมาเยอะมันจะยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆและจะเยอะขึ้น สำหรับจะมา เคลียร์ wave ซอมบี้พวกนี้นะครับแนะนำสำหรับใครที่จะมาเคลียร์ wave ซอมบี้พวกนี้ แนะนำเลยนะครับให้ใช้ปืนยิงระเบิดกับระเบิด แล้วก็ลูกระเบิดเยอะๆนะครับมาเพื่อจะจัดการมัน ผมได้ไม่กี่ wave หรอกนะครับของแค่น้อยแค่นี้ได้ไม่กี่ wave หรอกประมาณ 5-6 wave ก็หมดละ โอเคเดี๋ยวเราจะกดยอมแพ้กันเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะมันมีทั้งหมด 99 เลเวลแหละแต่ผมคงไม่ถึง 99 หรอกตอนนี้ยังไม่ถึงนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูพวก บัตรนะครับบัตรตำรวจที่ผมเตรียมมานะว่าจะได้อะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวจะเอาของไปเก็บท้ายรถก่อน โอเคเข้าไปเดี๋ยวบัตรตำรวจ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  โอเค เดี๋ยวบัตรตำรวจน้ำตาลผมมีเยอะนะครับเดี๋ยวแลกเป็นบัตร เขียวแล้วบัตรเขียวมีอีกหนึ่งอันแลกเป็นบัตรฟ้าได้โอเคเดี๋ยวเอาบัตรเขียวไปแล้วฟ้าบัตรฟ้าเรามี2บัตรม่วงมี1นะครับดูว่าบัตรม่วงเราจะได้อะไรนะครับนะ เดี๋ยวเปิดบัตรม่วงก่อนเลยบัตรม่วงวางได้หรือเปล่า อ๋อ วางบัตรม่วงเป็น1แล้ว ได้กล่องม่วงแล้วก็วางบัตรฟ้าไป2โอเค ได้บัตรได้กล่องฟ้า แล้ววางบัตรอันนี้ไป3 เฮ้ยทำไมผมไม่วางบัตรฟ้า2เสียดายมากไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปิดพวกนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูไล่จากอันแรกเลยนะครับ จะได้มีดแล้วก็โอเคก็จะเป็นบัตรน้ำตาลก็จะประมาณนี้นะครับเป็นของที่หาได้ทั่วไปส่วนบัตรฟ้า โชคดีมากครับผมบัตรฟ้าเราได้พิมพ์เขียวลูกซองคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับสำหรับบัตรฟ้าได้พิมพ์เขียวลูกซองถือว่าคุ้มแล้วก็ได้ลูกซอง อันนี้มาอีกหนึ่งอันแล้วก็ได้ชุดทหารหนึ่งชุดแล้วก็มีแท่งเหล็กกล้าแล้วก็พลาสติกมาแล้วมาดูบัตรม่วงนะครับแทนแทนสุดยอดไอ้ได้โอ้โหพิมพ์เขียว AK แม่สุดยอดอ่ะเป็นกล้องเลงคูณ4โอ้ได้พิมพ์เขียวที่เป็นสีม่วงอันนี้หายากมากครับแล้วก็ลูกซอง2กระบอกแล้วก็ชุดสวัสดิ์1ชุด โอ้คุ้มนะครับผมคุ้มเพราะว่า ไม่ได้แลกซื้อมาเพราะว่าได้จากเขาเรียกว่าอะไรได้จากเขา แจกกิจกรรม <laughs> โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับการเปิดเอาบัตรมาแลกนะครับเอาบัตรมาแลกกล่องก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวกดฮิว เดี๋ยวผมจะขอเก็บของกลับบ้านก่อนนะครับว่าเก็บของกลับบ้านนะเสียดายเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวบัตรฟ้าค่อยเอามาเปิดทีหลัง บัตรฟ้าเราจะได้พิมพ์เขียวนะโชคดีมากเลย กล่องม่วงก็คุ้มมากครับสำหรับบัตรม่วงบัตรสารวัตร โอเคชุดทหารหนึ่งชุดแล้วก็ชุดสวัสดิ์อีกชุด ได้อยู่เดี๋ยวผมจะขอเอาของไปเก็บก่อนนะครับเอาของไปเก็บที่บ้านแล้วเราจะมาไล่เก็บของใหม่ทีละอันนะครับผมนะต้องไปไล่เอาของไว้ก่อนเพราะว่าเต็มหมดแล้วของทั้งตัวเราจะไล่เก็บของใหม่ก่อน โอเคนะครับผมนะก็ขอบคุณนะครับ สำหรับใครที่ดูจนจบก็ขอบคุณมากนะครับนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปผมจะไปบุกบังเกอร์หรือจะไปไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม
Bounds.